พวกเขาถือเขาเหยียด จริงๆแล้วผมก็บ่พอใจครับ ผมคนอีสานครับ อุบลราชธานี ผมอยากจะมาบอก กล่าวไปถึง ไอ้กลุ่มขับเฮา ส้นตีนกลุ่มนั้นนะครับว่า จริงๆแล้ว เรื่องการเหยียดเผ่าพันธุ์กัน ไม่มีใคร ที่เขา จะมาทำอะไรแบบนี้หรอกครับ ทุกๆเผ่าพันธุ์ล้วนต่างดีทั้งสิ้น
ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
จริงครับ
จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ เราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ
จึงฝากไปถึงน้องๆ กลุ่มที่พูดเหยียดมาทางพวกผมนะครับว่า คุณใช้ไม่ได้ วิธีการที่จะไปเหยียดกัน มันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเกลียดอย่างยิ่ง ผมไม่พอใจพี่น้องชาวอีสานไม่พอใจ นะครับ เอาเป็นว่าผมในนามตัวแทนคนอีสาน กูจะตามหาพวกมึง กูจะสืบดูว่าพวกมึงเบ้าหน้าเป็นยังไง ต่างจากเบ้าหน้าพวกกูไหม บ้านมึงอยู่ไหน นะ มึงทำมาหากินอะไร นะ และฝากเตือนเป็นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย อย่าให้พวกกูชาวอีสานได้รับรู้อีกว่ามึงมาเหยียดพวกกู และที่สำคัญ คนอีสาน ก็ไม่เคยไปเหยียดใคร มีแต่ให้กำลังใจทุกๆเผ่าพันธุ์ เอาตามนี้นะ ผมคนหนึ่งก็ไม่พอใจครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาเด้อสู้ๆเฮา อ่าเดี๋ยวไอ้เปิดพวกมึงยังตามละกันโอเคตามนี้นะ
อีสานชั้นต่ำจังไรที่มันแดกหมาที่จะขึ้นมาพูดอะขอเอาสติมันนิดนึงอย่าอย่า เหมือนแบบมันนี่คืนพระจันทร์เต็มดวงไง ความ
หอนใหญ่เชียว
ขึ้นมาแล้วก็เนี่ยค่ะมาพูดภาษาอีสานนะคะแล้วคนบนนี้เขาเป็นคนภาคกลางอะค่ะคนกรุงเทพกันนะคะ ภาษาแบบนั้นกรุณากลับไปใช้กับคุณพ่อคุณแม่โคตรเง่าสกลาดของพวกคุณนะคะ
อยู่บ้านก็ใช้อยู่แล้วค่ะ
เออก็ไปใช้ค่ะแล้วไม่มีใครเขาบนนี้ไม่มีใครเขาอยากฟังภาษาอีสานเนาะ
ก็มีปากก็พูดได้อะเนาะ
เอ้า มึงหลอนอะไรคะอีดอกกูบอกแล้วอย่าแดกหมาเยอะค่ะนะขี้เพี้ยวัวมึงมึงเผาๆหน่อย
ค่ะอร่อยค่ะฮัลโหล
ก็นี่ไงชั้นต่ำแดกไม่แดก
เนี่ย รสรสนิยมชั้นต่ำมากอะครับ
ใช่รสนิยมชั้นต่ำค่ะแดกแดกที่เขามีมีให้กินนะคะไม่ใช่ไปแดกแบบโอ้ขี้วัวเอยขี้เพี้ยวัวเอยเลือดสดซอยจุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยกินไหมล่ะ
เอาไม่กิน
ไม่กินครับไม่กินของ
เออไอ
ไม่ไม่กินครับชั้น
เออไม่กิน
โอ้ยเป็น
ต่ำครับ
ค่ะ
มากเลยไม่เคยกินอ่ะแก
ไอ
ไม่กินของสกปรกครับ
โรยัลไทยโพลิสอะโคตรเสลออะเอาเอารูปโปรไฟล์สถานีตำรวจมาตั้งมึงเป็นไรอะ
จริงมึงเป็นไรคะ
ไอ้ที่มึง เอ้ยไม่ใช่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 ถามมึงถามถามมึงว่าไม่ใช่ไงแต่
คือ
ได้ข่าวว่าเงินมึงหนา เอาเอาเอาเงินที่หนาของมึงเตรียมตัวจ่ายให้ ลิซ่าก่อนร้อยล้านเพราะเขากำลังจะฟ้องมึงแล้ว ถ้าเกิดมึงไม่มีร้อยล้านให้เขา มึงจะต้องเป็นผู้ล้มละลายทั้งโคตร น่าสงสาร โคตรพ่อโคตรแม่มึงด้วยนะ ฮะ น่าสงสารนะ อยู่ดีๆเพราะปากเด็กเหี้ยอย่างพวกมึงเนี่ย แท้ๆเลย อนาคตหมดแล้วทำงานก็ไม่มีใครรับทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง แล้วก็ ถ้าโคตรพ่อโคตรแม่ของมึง เงินหนาหรือว่าตัวมึงเงินหนา เตรียมตัวจ่ายให้ลิซ่าก่อนร้อยล้านเขาจะฟ้องที่มึงอ่ะไปคุยในกลุ่มอะไรนะขับเฮาส์ มีการบอกว่าลิซ่า มึงเตรียมตัวเลย รับไม่ได้ เงินหนา เดี๋ยวได้เห็นเงินหนาแน่ร้อยล้านเอามา จัดมา แล้วมึงจะโดนอีกคือ ปลอมรูปโปรไฟล์ ของ ผู้ชายคนหนึ่ง แล้วผู้ชายคนนี้ เขาเป็นคนมีฐานะด้วยนะ เขามีทนาย ครอบครัวเขามีฐานะเขามีหน้ามีตาในสังคม หน้ามึงโคตรอัปรีเลยแต่ไปเอารูปโปรไฟล์คนโคตรหล่อมา แล้วทำให้เขาเสียหายนี่มึงโดนสองกระทงแล้วนะ แล้วก็อีกกระทงหนึ่งทั้งพี่จอนนี่มือปราบ ทั้งซองดูฮีคนดังๆผู้มีอิทธิพลภาคอีสานทั้งหลายเน็ตไอดอลภาคอีสานใน ติ๊กต็อก อะมึงรู้ไหม โคตรมหาศาลเลย ฮะ เน็ตไอดอล ใน ติ๊กต็อก อะ ที่เขาเป็นคนอีสานน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอีสานพาซวบ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนลูลูลาล่าพี่อีทโปงลางไผ่พงศธรก้องห้วยไร่แซกชุมแพไอเฮียนักร้องดังๆระดับร้อยล้านทั้งนั้นคนอีสานหมด นะ สิริพรอำไพพงษ์ สิริพรอำไพพงษ์ นกน้อยอุไรพร ปอยฝ้ายมาลัยพร พรศักดิ์ส่องแสง ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร ที่เพิ่งเสียไป คนรักทั้งประเทศ มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายไหมพิลมพรจากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มึงว่างมากนะเหรอขับเงาไอ้ขับเฮาขับเฮียอะไรของมึงเนี่ยฮะ ไอ้เด็กคนนี้มันอายุสิบเจ็ดใช่ไหม นึกว่าเด็กสิบเจ็ดคนคือมันอายุสิบเจ็ด แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง โอ้โหเห็นหน้าแล้วอีห่า นึกว่านั่งขายเรียงเบอร์ ตากแดดดำปีเลย ฝากกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้กี่ user สวัสดี เจ็ดพัน คนครับ
นะครับ แต่ไม่อยากให้เตี้ยหรือพวกเพื่อนๆเตี้ยทั้งสิบสามคนระบุว่า พวกอีสานชั้นต่ำแดกหมานะครับอยากให้เปลี่ยนคำพูดใหม่
ไม่ผม
โดยใช้คำว่า
เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้นะให้มันถูกต้องคือเรามีการแบ่งลำดับชนชั้นใน ในประเทศไทยเนี่ยในแต่ละภาคอ่ะ เราเราบัญญัติเอาไว้ว่าภาคกลางเนี่ยอยู่สูงสุด รองลงมาด้วยภาคเหนือ และรองลงมาด้วยภาคใต้สุดท้ายรองลงมาด้วยภาคอีสานชั้นต่ำคืออีสานน่ะอยู่ข้างล่างสุดเราเลยเอาคำว่าอีสานเนี่ยมาบวกกับคำว่าชั้นต่ำจะได้เข้าใจความหมายลึกซึ้งขึ้นว่าพวกอีสานชั้นต่ำอะแดกหมา
อ่า ผมผมขอถามหน่อยครับว่าไอ้ที่บอกว่า ใครบัญญัติขึ้นมาใครกำหนดขึ้นมาไอ้ไอ้ใครไอ้คนที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยคือใครอะครับ
คือมันก็เรียงจากคนจนในพื้นที่นั้นๆนะครับคือคนอีสานเป็นที่มีพวกคนจนเยอะสุดนะครับผมก็เลยมองว่าเป็นพวกอีสานชั้นต่ำอะครับ
ไม่ไม่เตี้ยเตี้ยใช้คำว่าผมก็เลยมองว่าไม่ได้นะครับต้องเอาหลักฐานลายลักษณ์อักษรจริงๆมาประเมินนะครับจะมาบอกว่าผมก็มองเพราะว่า
ไม่จากที่ผม ผมบอกคุณซูเปอร์ไปข้างต้นแล้วไงว่าผมได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมารองรับทั้งสิ้นนะ
ตามคลิป ที่ผมลงกันนี้ครับ ตะกะอะไรของมึงอีสานชั้นต่ำตะกะอะไร วัดจากไหนจากระดับคนจนจะหลับความจน ว่างั้น กูว่าคนภาคอีสานนี่รวยกว่าพ่อกว่าแม่มึงได้ซ้ำไอ้สัตว์ อย่าตะกะความคิดเป็นของตัวเอง คนอีสานชั้นต่ำแดกหมามึงพูดได้ไง เขาแดกหมดทั้งประ เขาแดกหมดเลยเหรอภาคอีสานน่ะเขาแดกกันทุกคนเลยไงว่างั้น โอ้โห อืม เอาอะไรคิดวะเนี่ย งงตั้งแต่ตรรกะแบ่งแยกแล้วไปฟังครับฟังให้จบ ฟังคลิปนี้ให้จบ นะครับที่ผมลงลงฟังให้จบนะครับ ลองฟังมัน เอาอะไรมาคิด กูยอม อืม ตามนั้นครับ อ๋อไวๆตอนนี้คนภาคอีสานเขาเรียนเชิญมึงไปออก โหนกระแส ไปเลย ไปออกเลย ไปยกมือไหว้เลย ไปขอโทษเลย ไม่รับ พอมึงออกลงอัดรายการเสร็จนะมึงเดินลงมาข้างล่างดิ มึงเจอแน่ เดี๋ยวคนอีสานเขาจะไปรอต้อนรับมึงอยู่ข้างล่างตึกอ่ะเดี๋ยวมึงคอยดูเหอะเนาะ ฝากด้วยนะครับที่อยู่กรุงเทพ ถ้ามันไปออกโหนกระแสเมื่อไหร่ฝากพี่น้องชาวอีสานนะครับไปรอรับเขาหน่อย ให้เห็นว่าชาวอีสานเขารู้สึกยังไงบ้างเขาจะรับคำขอโทษด้วยกันไหว้ไหม เนาะ เออถ้ารวยจริง รับคำขอโทษเป็นเงินจ้ะเอามา ขอโทษเป็นเงินนะเนาะตามนั้น เจอกัน